สวัสดีครับ พบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา Channel วันนี้เรามารีวิวบันพิซซ่าค็อกเทล อันนี้ราคา ยี่สิบห้า บาทในปริมาณสุทธิ เก้าสิบ กรัม อันนี้ไม่เคยกินนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลอง ดูว่า โอเคครับ มันเป็นของร้าน เขาเป็นของร้านนนเบเกอรี่นะ ก็ไม่เคยซื้อมาลองกินในราคา ยี่สิบห้า บาท เดี๋ยวขออนุญาตเอาไปลองเข้าไมโครเวฟดูครับ นะ มีขายตามตู้กดเซเว่นนั่นแหละ แล้วก็เซเว่นเนาะเขาบอกว่าเป็นสินค้าใหม่ มันอยู่ในตู้กดก็เลยซื้อมาลอง โอเค มาดูว่าจะเหมือนแบบ หน้าปกที่เขา มาแบบนี้หรือเปล่านะไปขออนุญาตเอาไปใส่ไมโครเวฟก่อนนะครับ ครับผมหลังจากที่เรานำไปเข้าไมโครเวฟนะครับ โอเค หลังจากที่เรานำไปเข้าไมโครเวฟนะ มาเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากัน มาดูซิว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนนะ ไม่ไม่ต้องแกะเลยนะเนี่ย มันพอไปเวฟปุ๊บมันแตกปุ๊บเอาเลยไปเดี๋ยวออกมาดู มาดู มาดูกัน ยี่สิบห้า บาท หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เฮ้ย ดูน่ากินนะ เออ เป็นเหมือนพิซซ่าอะไรพิซซ่า แต่เขาเขียนว่าเป็นบันบันไง บันพิซซ่าฮะ โอเค หน้าตาแบบนี้เลย ก็ เฮ้ย เหมือนนะ เหมือนหน้าปกนะ ดูดีกว่าหน้าปกเองนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตสลับกล้องหน้าไปชิมกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ มาเจอกันกล้องหน้านะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วย พอดีข้างข้างบนห้องเขาแบบกำลังแบบ ก่อสร้างอยู่ ไม่เสร็จสักที ทำมาแบบนานมาก แต่ช่างเถอะ มา มาโฟกัสที่บันของเรา โอ้ เป็นเหมือนแผ่นขนมปังนะ เห็นไหม โอ้ ก็ใหญ่ครึ่งหน้าเลย ครึ่งหน้า อ่า ครึ่งหน้า โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ ยี่สิบห้า บาท มันอร่อยไหม เหมาะที่จะซื้อมากินอีกไหม บินพิซซ่าค็อกเทลนะ เฮ้ย บัน บัน ไม่ใช่บิน บินไปแล้ว สมองผมเนี่ยบินไปแล้ว <laughs> มาลองกินดู มาชิมเลย อืม ก็ อืม จะบอกไง แป้งมันก็แบบ ออกจะแบบฝืดๆหน่อย อืม หรือว่าเราเวฟไม่เป็นก็ไม่รู้ ก็เวฟไฟกลางสองนาที ขออนุญาตพูดไปด้วยกินไปด้วยนะ อืม อืม แต่เครื่อง แต่เครื่องเขาเยอะอยู่นะ ยี่สิบห้า บาท และหนวดไปหนวด อืม ผมว่า รสชาติดีเป็นแบบนี้ปูอัดแล้วก็ค็อกเทล อืม เยิ้มๆอยู่เหมือนกัน อืม อาจจะเป็นเพราะว่า ถุงมันแตกแน่เลยเนาะมันก็เลยทำให้ขนมปังมันแข็งแต่จริงๆถ้าถุงไม่แตกมันน่าจะดีกว่านี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม บันพิซซ่า ค็อกเทลในราคา ยี่สิบห้า บาท ต่อก็ว่ามันโอเคนะ ถ้าให้ซื้อมากินอีกรอบนึงก็จะลองซื้อมาลองอีกรอบหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราเอาไปเวฟแล้วมันถุงแตกแค่พอถุงแตกปุ๊บ มันเวฟแล้วมาทำความร้อนกับขนมปังขนมปังเราก็เลยเกิดปฏิกิริยา เอ็กซ์เซอร์มิเดอร์ <laughs> ปฏิกิริยาอะไรของมึง คือมันทำให้ขนมปังมันแข็งเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้สบายๆสไตล์เรา ถือว่า ใช้ได้อยู่ ยี่สิบห้า บาท อยากกินพิซซ่าก็ลองดู ยี่สิบห้า บาท ก็ดีครับ มันก็เป็นขนมปังนะ มันไม่ใช่เป็นแป้งพิซซ่ามันจะออกหนาๆป่ะ อืม ประมาณนี้ บาย อยากกินก็ไปที่เซเว่นไปลองซื้อดูครับผม